สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลอง Official นะครับ วันนี้ก็จะมานะครับผมอ่า วิธีการอ่า train นักเตะนะครับ ที่เราใช้ใน patch เก่าเนาะอันนี้จะเป็นการเพิ่ม rank นะครับผมก็คือการตีบวกนะครับผมใน patch ใหม่นะครับ ก็มาลองทำกันนะครับเห็นเขาทำกัน กรณีแรกนะครับ ตัวที่เราจะ train ก็คือสมมุติว่าเราจะ train ตัว ตัวใดตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเราเราเราจะเพิ่ม rank เนี่ยเราก็ต้องไปซื้อนักเตะตัวเนี้ย การ์ดเนี้ยมา แล้วเอามาตีบวกนะครับ แล้วก็แต่ละขั้นก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการตีนะครับ มีมีเสี่ยงแตกนะครับผม ตัวนี้ตัวที่ผมเอามาทดลองทำในคลิปนี้ก็จะเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ตัวนี้ผมเลือกมานะ คือเรา เราอัพไปแล้วละห้านะครับผม ทีนี้เราจะ train ให้มันเป็น อ่าบวกหนึ่งนะครับผม มันมีทั้งหมดบวกห้านะ โอเคนะ ลองบวกก่อนเลย โอเค เพิ่มสำเร็จนะ ต่อไป บวกสองนะครับ ขีดจำกัด โอเค ความคืบหน้า ไม่ต้องนะครับผม <coughs> โอเค เพิ่มไปนะ ตอนนี้บวกสามแล้วนะ บวกสองแล้วนะ โอเคครับผม บวกสอง บวกสามจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับผม เอาสองตัวดีกว่า เปอร์เซ็นต์แตก เราร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะ ไป ยาวๆนะ ที่เลือกตัวนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็หนึ่งนะครับผม แมนยูนะครับผม วันนี้ก็เพิ่งแพ้ไปนะ ก็ผู้รักษาประตูนี้ส่วนสูงมันได้ด้วยนะ ผมคำนวณจากส่วนสูงแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมบวกห้าไปเลย <coughs> สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม อ๋อ ยังบวกได้อีกหนึ่งนะ ตอนนี้บวกแค่สี่นะครับผมก็โอ้โห เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมไปซื้อตัวเพิ่มแล้วกันนะครับ ก็โอเคนี้ตีบวกไว้นะครับ ทีนี้เรามาเพิ่ม มา train กันนะ เรามา train กันดีกว่านะครับ ขึ้นมาแปดสิบนะ ฝึกนะครับผม ต่อไปเลือกอัตโนมัตินะ เวล เสียตังค์ไหม ฝึกฟรีอ่ะ เออใช้เยอะเกิน เดี๋ยวใช้เกิน อ่ะฝึกฝึกแค่สิบก่อนแล้วกันนะ โอเค ฝึกแค่สิบก่อนแล้วกันนะ ถ้าฝึกเยอะเกินเดี๋ยวนักเตะผมหายนะเนี่ย พวกนี้เอาไปแลกไปอะไรได้เอ้ยฝึกไปเลย ลังเลสับสนนะครับแต่เราต้องเลือกเองนะ เสียตังค์ไหมอะแต่เห็นเขาบอกว่าเสียเงิน น่าจะเสียเงินจากการซื้อนักเตะมากกว่านะ พอละ อ่ะฝึกไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวก็เกิดอ่ามีอะไรอีกเราค่อยมาฝึกเพิ่มนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ หลังการลองฝึกแล้ว มีมีการบวกเพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาชัวร์เราก็ซื้อมาเอาชัวร์เลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่า อ่า เราแบบ ปอดอะอย่างผมผมปอดอยู่แล้วผมไม่กล้าเสี่ยงนะ ผมก็เลยต้องซื้ออะไรมานะครับผม มันเยอะๆนะ เพื่อเพื่อความปลอดภัยนะครับผม นี่ แล้วมีเอาสามารถเอาไปขายได้ด้วยนะนี่ราคาราคาขึ้นนะ บวกห้าบวกหก โอเค ซื้อบวกหนึ่งไปบวกแล้วกันนะ สี่สี่ตัวนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ก็มาลองทำดูนะครับผมว่าการตีบวกเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าเกิดนักเตะราคาถูกๆมันก็โอเค แต่ถ้าเกิดนักเตะแบบราคาแพงๆก็ เหนื่อยหน่อยนะครับผม ก็ต้องมีต้นทุน มหาศาลเลยนะครับผมดูจากการตีบวก แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเป็นสายเสี่ยงเงี้ย อย่างเราใช้ตัวหนึ่งบวกเผื่อเผื่อเปอร์เซ็นต์แตกเงี้ย เราถ้าเกิดว่า มันไม่แตกเงี้ยเราก็ซวยไปเลยนะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ